DG อยู่เหมือนเดิมครับไม่ใช่ LK ครับตัวดีแม่
มาแล้วครับ LK มาแล้วสามคัน
ครับผม
แสดงว่าเขาเป็นคนที่เป็นหลักใช่ไหมครับตัวหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะเขาสำคัญมากครับคิดถึงคนอื่นก่อนเสมออะไรอ่ะ
ครับใช่ครับผม
อะไรไอ้จุกอะไรอ่ะตอนนี้คืออะไรจะขโมยเหรอ
ผมไม่มี airtime ไงผมไม่มี airtime
โอ้มึงจะขโมยช่องกูเหรอไอ้จุก
ฝั่ง LK โดนอยู่ด้วยนะทางคุณชักนมครับขอสัมภาษณ์นิดนึงฮะก่อนที่จะไปบุกบ้านครับเป็นยังไงบ้างครับ ทางทีมทีมไม่ไม่ทางทางเรื่องโดยรวมนะครับทางเรื่องความรู้สึกของคนในแก๊งได้ใจได้ตอนนี้ใจมาหรือยังฮะ
ครับเริ่มเริ่มมีใจสู้แล้วครับ อันนี้
โอ้โหแล้วแล้วเรื่องที่ได้เปิดก่อนห้าห้าศพเลยนะห้าเคสถือว่าเป็นข่าวดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับข่าวดีเลย
ขวัญกำลังใจได้เลยแล้วจะงอมไหมฮะหลังจากนี้ ถ้าถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนานา
ไม่มีทาง
การแบบถอดใจไหม
ผมมั่นใจครับผมมั่นใจครับ
น้องๆในแก๊งก็ไม่มีใครถอยเลยใช่ไหมฮะ
ครับไม่มีใครถอยครับ
ผม
สู้ครับ
ฝากนิดนึงฝากอะไรถึง DG หน่อยครับพูดกับกล้องหน่อยครับฝากถึง DG อะไรนิดนึง
กระจอกครับกระจอกครับ
โอ้โหกระจอกนะครับคำพูดส่งท้ายของทางฝั่งของหัวหน้า LK นะครับผมอ่ะโอเคขอให้คุณโชคดีนะครับ แล้วขอให้ LK ทุกคนโชคดีกับการสงครามครั้งนี้นะครับ ขอให้สู้ครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับ
ไปบุกไปบุกไอ้เหี้ย
ไม่กระจอกจริงอะไรบอส
ออกนอกบ้านนะเคล่าสุดออกนอกบ้านนะ
อ่าคุณแจ็คนี่คุณเรียนเลยนะคุณแจ็คคุณเรียนเลยนะครับเนี่ย เรียนเลยนะครับเนี่ยคุณแจ็ค
แจ็คมึงว่ะแจ็คว่าแจ็คมึงว่ะ
ไอ้หนุนมึงไงแจ็คมาเล่นมึงอ่ะ
แจ็คมึง
ไอ้หนุนไอ้หนุนไอ้หนุนขึ้นมาหนุน
ไอ้แจ็คไม่ได้ stream นะไอ้จุกมึงหลอนที่อะไรอ่ะ มึงหลอนที่อะไรอ่ะ
ไม่พูดใน Discord เนี่ยพูดใน Discord
เจ เค New เจ เค New
โอเคมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยแล้ว
ตำรวจอยู่เลยยังไฟ
ไฟกับตำรวจแล้วครับ แล้วเก็บตำรวจไปได้เยอะแล้วด้วยตำรวจสิบหกท่านเท่านั้น ตอนนี้ฮะใกล้ขึ้นมาแล้วตำรวจโดนฮออยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเอาลูกซองพยายามไล่ยิงอยู่ แต่ DG ก็ กลาดเลยครับแล้วใส่หน้ากากแล้วเพื่อจะฆ่าตำรวจด้วยนะตอนนี้ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับขนาดคุมกำเนิดยังเกิดได้เลยนะครับ ตอนนี้
จริงครับจริงเล่นนอกนอกพื้นที่บ้านด้วยนั่นเนี่ย
ดูครับ ใช้ปืนยิงทางทางที่ตำรวจใส่หน้ากากออกซิเจนนะยิงโดนขาได้อย่างแม่นยำจริงนะฝั่ง DG ตอนนี้นะฮะแล้วก็ดิบศพตำรวจขึ้นไปบนบ้านแล้วนะครับตอนนี้
เลยหรือเปล่าถ้าห่อมาแล้ว
ห่อครับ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 ห่อแล้วครับ เริ่มห่อกันแล้วครับห่อตำรวจห่อเปแล้วแล้ว แล้วทางฝั่ง LK ต้องมาช่วย
มาถึงแล้วครับ ตอนนี้ LK มาถึงแล้วหนึ่งคัน
โอ้โหไม่ค่อยดีนะนี้
ไม่ค่อยดีนะเนี่ย
เกมนี้ไม่ค่อยดีนะครับแผนนี้
ไม่ต้องต้องดูกันยาวๆครับต้องดูกันยาวๆว่าเพราะนี่อย่าลืมว่านี่เป็นถิ่นเขาด้วยเขาช่ำชองเรื่องสถานการณ์ที่บ้านเขาอยู่แล้วครับพื้นที่ที่บ้านเขาอยู่แล้วครับจะเล่นได้เปรียบกว่าครับ LK ต้องขึ้นนงขึ้นเนินนู่นน่าจะโดนขี้ตายหมดก็ได้ฮะต้องรอดูครับต้องรอดูฮะ หมอไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆครับผมบอกเลยนะผมบอกเลยรวมตอนนี้ยังไม่สามารถทำอะไรได้ครับเพราะเนื่องด้วยว่าตำรวจนะสำคัญกว่าเพราะว่าต้องมีปืนยิงกดหมอไม่มีปืนนะ เลยเล่นยากครับ
ครับ
แล้ว LK เหินลงมาแล้วครับหนึ่งคน เอาแล้วครับตอนนี้ต้องดูกันยาวๆครับว่า LK จะเริ่มบุกหรือเปล่าเป็นทางฝั่ง DG ครับนี่ครับ LK ของจริง
ครับ
DG อยู่เหมือนเดิมครับไม่ใช่ LK ครับตัวดีแม่
มาแล้วครับ LK มาแล้วสามคัน
ครับผม
แสดงว่าเขาเป็นคนที่เป็นหลักใช่ไหมครับตัวหลักใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะเขาสำคัญมากครับคิดถึงคนอื่นก่อนเสมออะไรอ่ะ
ครับใช่ครับผม
อะไรไอ้จุกอะไรอ่ะตอนนี้คืออะไรจะขโมยเหรอ
ผมไม่มี airtime ผมไม่มี airtime
โอ้มึงจะขโมยช่องกูเหรอจุก
อันนี้เป็นเป็นแทนเป็นแทนนี่ครับเดี๋ยวใครก็ได้เป็นเป็นไม้สองให้ผมทีนะผมเป็นไม้หนึ่งให้ครับตอนนี้
ครับ
แล้วก็เริ่มเหมือนเดิมครับทางดีจีก็ได้เบิก
ได้ อาร์ วัน มาหนึ่งคัน
คันใหญ่ๆนะเอามาปิดกั้นไว้ฮะ
อาร์ วันหลุด
แล้วตอนนี้หมอมาแล้วครับผมแล้วครับยกมือมาเพื่อที่จะขอศพตำรวจครับแต่ดูเหมือนว่าดีจี
แย่จังอันนี้ว่าแย่จังเลย
ได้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 
ตั้งแต่ให้ครับแต่ให้ครับให้ขึ้นไปก่อนได้นะมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้มีแต่หมอนะที่เข้ามา
ปิดหรือเปล่าครับเอารถ
ปิดกล่องครับผมว่าปิดกล่อง
ไม่เหมือนจะไม่ต้องชุบใครสักอย่างครับเพราะว่ามีคนบั๊กหรือว่าอะไร
reset โรงพยาบาล
อ๋อตำรวจไป reset โรงพยาบาลนะไม่
โอ้ไอ
มันสามารถกักได้ครับ เคด้วยนะ
ที่โดนไอ้แจ็คแย่งแฟนไปหรือเปล่าแจ็คเคคนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่ไม่ทราบเลย
เดี๋ยวโทษทีนะโอ้โห
ไอพีเอโล
โดเนทแรงนะครับเสียงเนี้ย
คิดถึงนะครับคุณเคครับผมคิดถึงผมไหมฮะ
คิดถึงครับคิดถึง
ผมมาแค่วันเดียวครับไม่มีอะไรเลยเกิดขึ้นครับ
โชคดีครับโชคดีครับลุง
ไม่กลับมาได้แล้วเหรอ
อะไรนะ
มีอีกป่ะมีอีกป่ะมีอีกป่ะรอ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 เอาไป reset โรงพยาบาลนะ
คุณว่าคุณให้ผมระเบิดฮอหมอดีไหมฮะ
ไม่ไม่ครับห้ามทำครับห้ามทำครับ ไม่สมควรนะครับหมอกำลังตั้งใจขับอยู่นะฮะ
โอ้เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบนนั้นอะเต็มเลย
ครับสุดท้าย
น่าจะเป็นน่าจะเป็นทางฝั่งของลักกี้มารวมตัวด้านบนก่อนนะครับก่อนที่ถมลงมานะ
อยู่ไหน อยู่ไหนฮะอยู่ไหน
ด้านบนเขาอะบนเนินเขานู่นนะเนินเขาหลังนั่นนะ เป็นทางที่ที่ เจ เค ชอบรวมอยู่นะนี่ฮะเกิดอะไรขึ้นนะโอ้โหมีการอุ้มอยู่แล้วเป็นหัวกระต่ายพอจากคุกแล้วมาอุ้มด้วยฮะแม่และดีจี
ไปไปแท็กแท็กพี่แท็กขวาพี่ออนพี่ออนแท็กขวา
โดนยิงลงมาก่อนครับเป็นทางฝั่ง LK มาพอดีครับแล้วช่วยเพื่อนได้ทันนะโอ้โห
ออกมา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 เดี๋ยวแดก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 ให้ออกมาหลบหลบหลบ
เอากระต่ายรอด
ได้ก่อนได้ก่อนเออ
โอ้โหก็ไม่เป็นไรครับเป็นกระต่ายเยอะชอบดีนะ
ใช่หวังหรือเปล่าฮะ
ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าใช่ครับไม่น่าใช่
ยังไม่ได้ยินเสียงไอ้หวังเลยครับวันนี้
เป็นโดนอีกแล้วนะแล้วแล้วดูตาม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 นี่ก่อนครับตามตาม LK ก่อนนะครับตาม LK ก่อนครับ LK ลงไปแล้วครับ LK ลงไม่ตามฝั่งบ้านดีจีไปแล้วครับตามฝั่งบ้านดีจีแล้วครับ นี่ครับลงมากันแล้วครับลงมากันแล้วครับ
คันเอง
จะเอายังไงครับทางฝั่ง LK แต่นี่เป็น DG หมดเลยนะครับแล้วเคขับไปไหนแล้วครับเนี่ย
เมื่อกี้อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนเมื่อกี้
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมกิ้งลงมาแล้วใช่ไหมอันนี้ใช่พวกคันที่กิ้งลงมาใช่ไหม
คันนี้มันน่าจะตามช่วยเคสเพื่อนครับ แต่ที่มายกขยงน่าจะยังมาไม่ถึง
แต่ผมเห็นสี่ห้าคันแล้วเมื่อกี้ช่วยลุมยิง
บัมมาแล้วบัมมาแล้วจังหวะนี้ครับ
กันแล้วฮะจังหวะนี้ LK จะเป็นตัวหลุดแล้ว
โดนไปแล้วครับหนึ่ง
รถพังแน่ๆครับผมมองว่ารถพังแน่ๆ
แล้วลงสู้เลยลงสู้เลย
เป็นเซไฮกับคิระครับเป็นเซไฮกับคิระตัวเด็ดพระนคร
ปืนกับมือไม้ครับผม
พักต่อเลยครับ
ตัวเด็ดพระนครครับผมตัวเด็ดพระนครตอนนี้วิ่งลงมาโดนยิงเป็นหนึ่งนัดครับแล้วคีระทิ้งเพื่อนไปเลยหรือเปล่าคีระ
แล้วหลังมาเติมแล้วหลังมาเติมสองครับ
มีมาเติมอีกหนึ่งครับแล้วลงมาโอ้โหตำรวจลงมาสวยครับตรงนี้ตรงเนินด้านขวาตีกันอยู่โดนปาดไปไหมยังไม่โดนครับผมแล้ววิ่งลงมาได้ครับ
ไม่โดนครับ
วิ่งเชิงอยู่ตอนนี้ตำรวจคุมเชิงครับตำรวจคุมเชิงแล้วลงไปหนึ่งครับตำรวจลงมาครับเตรียมตัวจะจับ
โดนโดนปาดโดนปาดโดนปาด
โดนปาดยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
ครับอันนี้คือลำครับผม
การลำครับ
สวยมากครับ
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
ที่สวยจริงครับสวยจัดสวยจริง
ชุบเลยครับ
ครับเข้า airtime ได้สวยจริงๆนะครับ
เฮียเดี๋ยวกูตบกระโหลกยุบเลยเด็กเฮีย
โอ้โห
โอ้โหกะกะกะบับบับแรงจัดเลยเนี่ย
กะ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 บับบับแรงจัด
ก็รีบพูดเกินจุก
แล้วตรงนู้นบวกกันแล้วครับคุณคุณคุณแม่ครับไปตรงนั้นครับตรงนู้นครับบวกแล้ว
เจ้าหน้าที่เข้ามาขัดขวาง
เอาน้องหมดเวลาชดอ่ะ
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
หมดเวลาโชว์
ห้าห้าเจ็ดครับ
โอ้โหจังหวะนี้ตำรวจมาหยุดหยุดอีกแล้วนะครับเป็นผมเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมไม่คืนศพตำรวจแล้วถ้าเล่นถ้าเล่นอย่างนี้ถูกปะ
แล้วมึงเสือกที่อะไรมึงเสือกที่อะไรสัตว์
โอ้ยโทษโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เออเฮียอะไรสัตว์เอาไปเฮียอะไร
โรเบิร์ตหรือเปล่านี้
ไม่ไม่ได้ด่าไม่ด่าเขาไม่ด่า
เสียเลยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นไหวเลยเฮียโดนด่าเสือกเฮียอะไรกู
กู
ถึงก็เงียบเลยไม้สองไม้สองดับเปล่าครับ
ไม่ผมยังไม่เป็นไรตอนนี้ผมยังไม่เป็นไร
ไม้หนึ่งพักก่อนนะฮะ
ยังตรวจยังไม่เจอ
พักพักตอนไฟนะ
คิดว่าผมน่าจะ
เอาคุณจุกรับต่อเลยครับผม
ครับผม
อยากอยากเล่นเกม
ขำเหี้ยอะไร
ตอนแรกว่าจะนอน
ขำเหี้ยอะไร
เอาไงเนี่ยเร็วๆ
คุณแจ็คครับคุณแจ็คครับผมคุณแจ็คคนจุกครับคุณแจ็คคนจุกครับ
เซ็ตบ้านปะ
เหมือนคุณแจ็คที่จะเหมือนคุณแจ็คก็จะไปพักโฆษณาเติมหรือเปล่าครับเนี่ย
คุณแจ็คครับคุณแจ็ค
ไปแล้วเนี่ย
คุณแจ็คหายไปไหนครับคุณแจ็คฮะ
หาข้าวกินนะคุณแจ็ค
หายไปอีกแล้วผม
อะไรผมจัดต่อให้นะครับแล้วตอนนี้ครับดูเหมือนว่ามีทางฝั่ง DG มาปะปนกันอยู่ในกวน LK นะครับแล้วก็ขับหนีไปแล้วครับแล้วตอนนี้ก็ LK ยังไม่สามารถที่จะช่วยเพื่อนที่อยู่ในบ้านได้นะฮะตอนนี้ก็พยายามตามเคสกันอยู่แต่ก็ยากจริงๆนะแล้วก็ชนกันอยู่ครับอันนี้ขับเผยกันทำไมครับเนี่ยไม่เข้าใจ
ออกนอกพื้นที่เฉย
สู้กันครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อยังมียังมี DG อยู่ครับนี่ครับ DG ครับข้างหลังครับข้างหลังครับข้างหลังครับ ไล่กันชนกันละเพื่อที่จะตัดครับ DG ทำการตัดครับ แต่ก็ถือว่า DG กล้าเล่นมากนะครับในโซนแถวแถวบ้านเขาไม่กลัวนะว่า LK อยู่
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นนะพี่เนาะ
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นได้ดีครับแล้ว LK ก็ไล่ DG เหมือนกันครับคันนี้เป็น DG ครับเหินลงไปแล้วแล้วตอนนี้รถเอ้าแล้วไป ความด้วยครับทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะตรงนี้ต้องหาต้องรู้ที่ว่าว่าตัวไหนใครจะหลุดนะ
ยิงครับเขาไล่ยิงกันเฉย
แต่ LK ถือว่ามีมีปืนเยอะนะ แล้วแม่นกันด้วยนะฮะช่วงนี้ และอยู่ใกล้ปั๊มจะชนปั๊มให้โดนระเบิดหรือเปล่าไม่ไม่ระเบิด
โอ้ยควายสภาพพวก
โอ้โหโอ้ยควาย
เอาดิเอาดิเอาดิครับ
จะด่ามึงเหี้ยโง่โง่โง่เหี้ย
แตกยังไม่แตกยังไม่แตก
โอ้โห
เอาแล้วครับเริ่มมีการปั๊มเลยครับไม่สองครับไม่สองภาคตอนไฟดีครับ
เขาเดือดนี่เขาเดือดกันตั้งแต่ตอนในบัมไปเลยนะครับเนี่ยยังไม่ตีกันก็
ครับผม
ตั้งแต่
ก็จริงครับคุณจุกอย่างที่คุณจุกพูดไปเมื่อกี้
ไอ้เพื่อน
เฮ้ย
ครับเพื่อน
แล้วเหมือนจะมี
อ่ะมีแค่นี้เหรอครับไม่สองไม่สองมีแค่นี้เหรอครับ
นะครับตอนนี้
ใช่ครับ
ไม่สองไปเป็นน้อยจังครับเนี่ย
จบเลยคำเดียวจบเลย
กระปริบกระปลอย
ก็มีอยู่ก็ปล่อยเหี้ยเลย
อุ้ยมึงด่ากูเป็นเหี้ยอะไรไรตัดไอ้เหี้ยอะไรควายตายด่ากูเฉยเลย
มึงเหี้ยมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรไรตัด
เหี้ยมึงไอ้ควายเหี้ยไว้วันนี้เหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ย
พูดเป็นคำเดียวมึงไอ้ควายพูดเป็นคำเดียวยิงง่าย
เออว่าพวกมึงไงเหี้ยกระจอก
เหี้ยดีดีแต่ปากเหี้ยไม่มีเหี้ย
ลงรถไอ้จุกไปกู
มึงไอ้เหี้ยควายยังโง่เหี้ย
เหี้ยลงเป้าลงเป้าลงเป้ากูเอาอยู่แล้วแต่ลงไม่ติดอ่ะ
มาดิสัตว์
เอาละครับลงแล้วครับตอนนี้
ไปหนึ่ง
เตะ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 โดนยังไง
เป็นตัวหลุดครับเป็นตัวหลุดของ LK ตอนนี้
เหี้ยมึงไอ้ควายมีแต่ปาก
จ้าเหี้ยไม่กล้า
มีเหี้ยไอ้ดีเลยกูบอก
ไม่ลุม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 เลยไม่กลัว
ไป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 เหี้ยเหี้ยเนี่ยปากดีอย่างเดียว
มาหนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งหนึ่งเป้าเออ
ก็บอกว่าไม่มีนะเด็กเหี้ยเนี่ย
ใครเด็ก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 มึงใครเด็กมึงไอ้ปัญญาอ่อนใครเด็กมึงใครเด็กมึงขามวะใครเด็กมึงขาม ตอบกูทีใครเด็กมึงเฮ้ย
กูเป็นเหี้ยอะไร
อะไรไม่ตายวายไม่ตายวายไม่ตายนะครับผมไม่ตายนะครับ
โนเนม
ไม่ตายนะครับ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 
ยิงเสียไหวเปล่าเหอะไหวเปล่า
ไอ้ไอ้เอาไม่หนึ่งหนึ่งอะไรบอกหนึ่งหนึ่งอ่ะเอาเดี๋ยวบอกหนึ่งหนึ่งว้ายเดี๋ยวบอกหนึ่งหนึ่งว้ายไม่หนึ่งหนึ่งหรอยังไงเอาหนึ่งหนึ่งดิเอาหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็เนี่ยหนึ่งหนึ่งก็เนี่ย
โอ้ไม่กล้า
ทีละหนึ่งอ่ะหนึ่งหนึ่งอ่ะทีละหนึ่งอ่ะ
มันมันมันไอ้นี่มัน
หนึ่งหนึ่งอ่ะเข้ามาทีละหนึ่งอ่ะ
ของบ้านดี
ทางฝั่งติดคุกไปนะของทางฝั่งสโนเบล LK นะครับผม
กลับไปที่ตู้ปลาเหมือนเดิมนะครับ
ปากอย่างดีเลย
อันนี้ผมผม
บัฟเดือดๆนะฮะ
ไม่ไม่อันนี้ผมบอก
ตะกี้ ตะกี้ตะกี้
ผมบอกคนพากก่อน
เมื่อกี้มีคนบอกว่ามีหลุดบัฟโนเนมกันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับมีโนเนมไม่ไม่แต่แต่แต่ผมบอกผมตั้งผมขอตั้งกฎกับผู้ภาคก่อนนะผู้ภาคอย่าไปด่าเขานะครับ
ใช่
เขาจะด่าเพราะว่าเขาแยกเสียงคุณไม่ได้ไม่ได้ครับเราเป็น observe ครับไม่ได้ไม่แกนะครับ
เมื่อกี้เขาไม่รู้ไงว่าเป็นเสียงเราเขาใจว่า
เขาไม่รู้ no name ครับใครด่าฝั่งไหนด่า
ถ้าถ้าฝั่งถ้าฝั่ง DG ด่า LK ว่า no name นะ
เป็น
ฝั่งของ
เราเราอย่าไปแหลม
ที่นั่งกับบ้องนะอย่าไปแหลม
เราอย่าไปแหลมใช่คือถ้าแหลมถ้าแหลมให้เจ้าของประเทศแหลมคนเดียวพอนะฮะตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้ไม่โดนถูกไหม
มันไม่โดนหรอกครับเมื่อกี้เขาเติมความมันนะครับเมื่อกี้เขารู้ครับ
ไม่เอาไม่ดีไม่ดี
เราก็แทรกแซงไงเราก็แทรกแซงไง
เราเรามาเรามาเราไม่ได้
เรามา observe เป็นเดียว
แล้วถ้าเราขับรถมามึงจะด่าอะไรด่าเลย
เออได้อันนี้เราบิน
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟไม่ด่าเขาทำไมครับ
จริงครับอันนี้กูก็สู้ถูกครับ
มันด่ามันด่าก่อนครับมันด่าก่อน
มันด่าก่อนมันด่าก่อนไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟคุยกับเราเซิร์ฟคุยกับเราแล้วมันด่าเซิร์ฟก็เลย
ทันนั้นได้ยิงทันนั้นได้ยิง
มาที่หลังปรับปกติก็พอปรับปกติก็พอเราก็ได้ยินกันเอง
ก็ถือว่าเป็นมือใหม่ในการ โอ บี แล้วกันโอเคป่ะเดี๋ยวเราเราเป็นมือใหม่ในการ observe ผิดพลาดประการใดก็มาคุยอะไรไอ้สัตว์
ก็มาดิ
ไม่ให้โทษทีขอโทษด้วยนะครับขอไปด้วยนะครับ
ผมอ่าดีจริงๆนะครับเนี่ยบอย
เออเบิร์ดเบิร์ด
ครับพี่ครับ
อ๋อโทษทีโทษทีครับเรียกเรียกบอยนี่ไงไอ้บอยนี่
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
ไอ้จริงจังซะแล้วไอ้ไอ้จริงจังซะแล้ว
ถือว่า
กำลังกำลังแกะถุงเลยแม่
แต่แต่ถือว่าแต่ถือว่าทางบ้านทางบ้าน ดีจีเนี่ยถือว่า
ก็ได้คนสอง
มันเป็นบ้านที่แน่นหนาผมมองว่ามันเหมือนเป็นป้อมปราการอ่ะ
ไม่ได้ขนอ่ะ
การที่จะตีการที่จะตีบ้านหลังนี้แตกมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อ่ะยากอ่ะ
ครับผม
จริงๆอันนี้ผมพูดเลยนะผมพูดเลย
จริงครับจริง
ไม่ได้อวยนะ
จริงครับ
จริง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 
ไม่ได้อวยนะแต่คือมันมันยากอะ
เฮียพี่หนังสือลอยได้ไอ้สัตว์
หนังสือลอยได้
หนังสือลอยได้
โอ้
โหไอ้เฮียกูไม่น่าพูด
ว่าแล้วทำไมปั๊มระเบิด
ไอ้เฮียแล้วไม่เกี่ยวกับกูไอ้สัส
พี่พี่ไปด้วยไปไหมไปไหม
ที่บอกผมจอดอยู่
มีใครจะไปพาไหม
จอดเติมน้ำมันอยู่เลยอยู่ดีๆปั๊มระเบิดอ่ะ
ผมว่าผมจะอัปเกรดบ้านอยู่อ่ะแต่อัปเกรดไม่ได้อ่ะ
บ่าวอยู่ไหน
คุณรับคุณรับเกรดอะไรครับเนี่ย
ผมว่าผมจะอัปเกรดประตูรั้วครับแล้วก็ต้นไม้ผมมีประมาณห้าสิบแต้มอ่ะผมไม่รู้จะอัพอะไรอ่ะ
มันต้องใช้เงินด้วยนี่ครับมันต้องใช้เงินด้วยนี่
ใช่ครับมีอยู่ครับมีอยู่ครับมีอยู่
โอ้โห
ทำได้เลยนี่ครับ
อันนี้คุณคุณจะเอาไงกับพวกนี้ครับคุณเอาสุดไหมครับคุณบ๊อบครับขอถาม
ผมขอไปสองอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวดูก่อนครับดูจากคำบัฟฮะนะคำบัฟมาเยอะละเดี๋ยวรอกัน
โอ้โห
แต่ทางฝั่งคุณยังเป็นฝ่ายตามอยู่นะครับ
เดี๋ยวอ่าวันนี้ผมยังไม่พร้อมฮะยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
โอ้แต่ถ้าคุณไม่เปิดเขาทำไมครับอันนี้คุณไม่เปิดเขาทำไม
หนึ่งห้าสี่
มันพูดไม่เข้าหูตั้งแต่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่ข้างล่างมึงอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดสตันมันจะได้สองทางมันพูดอย่างนี้แหละมันเหมือนไม่ได้มาคุยนะฮะ มันเหมือนไม่ได้มาคุยฮะ
โอเคครับมันก็เลยเป็นจุดชนวนทำให้เกิดสงครามนี้ใช่ไหมอ๋อ
มันมันนัดกันครับแต่ลืมปรับวงไมค์ฮะมันโง่ฮะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
ครับ
เริ่มมีการบัฟแต่ก็ยังก็ผมขอให้มันอยู่ในกรอบอย่าให้มีการแจ้งใบกันนะครับขออย่างเดียวนะ
ผมอยู่ผมอยู่อยู่แล้วครับผมอยู่แล้ว
ไอเออจะด่าอะไรไอ้ที่ไอสัตว์เต็มที่นะแต่อย่าให้เริ่มเริ่มมีการแจ้งใบผมเบื่อครับเหตุการณ์นี้
โอเคโอเคครับ
โอเคครับบอกทุกคนด้วยนะอย่าหลุดนะ
ได้ฮะได้ฮะได้ฮะมีหลุด
เราจะเป็น
อ่าลมมันพาไปเบรกไม่อยู่ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะ
ครับผมก็ต้องโดนโดนกันไปนะ
ใช่ใช่รับได้ครับรับได้แต่ถ้าเบรกไม่อยู่ก็นั่นแหละครับ
ครับผมเข้าใจฮะมีมีอะไรจะฝากจะฝากถึงทางฝั่ง LK ไหมเพราะว่า LK เขาฝากอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ปลุกปั่นหรือว่าอะไรแต่ LK ฝากมาว่ากระจอกคำเดียวจากหัวหน้าเขา
กระจอกแล้ว
ฝากถึง LK ไหมครับใช่ครับ
ไม่ฝากครับไม่ฝากครับ
ไม่ฝากอ่า
ใช่
ไม่ไม่ไม่พูดอะไรเลยโอเคครับเก็บคำนี้ไว้ละกันโอเคแต่ก็ฝากมาโอเคครับขอโชคดีครับขอโชคดี
ครับผม
อ่ะแล้วเมื่อไหร่รถจะไปครับเนี่ยโอเคไปทันทีเออล่วงตายโอเคตายหนึ่งครับแม่ ควายจริงๆแม่ โอ้แต่ดูทางนี้นะฮะถ้าผมบอกเลยถ้าบ้าน LK ได้มีรั้วเนี่ยรั้วเหมือนทางด้าน DG นะครับผมมองว่าไม่แพ้กันด้วยรถด้วยอะไรต่างๆมีเหมือนกันหมดเลย
ใช่
เออ
แต่ก่อนจะรั้ว
คล้ายนะ
ปั๊มก่อนครับขอปั๊มก่อนแล้วกัน
แต่ก่อนจะรั้วเนี่ยอัพบ้านเป็น tier สองก่อนนะฮะนี่ tier หนึ่งอยู่เลยนะจะขาดแต้มในการอัพอยู่ผมมองว่าได้เยอะอยู่นะสำหรับทาง LK แต่ถ้าจบศึกนี้ได้และชนะได้นี่ผมมองว่าข้ามขั้นแน่นอนครับ LK จะเปลี่ยนไปในสายตาทุกคนแน่นอนแล้วแล้วแล้วทาง
ผมจะไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปแล้ว
คุณจุกครับคุณมีมุมมองยังไงบ้างครับที่คุณกิน airtime นานขนาดนี้
อ่าคือตอนนี้ผมคิดว่า
โอเค
กำลังผมกำลังประเมินผลว่าผมกำลังคิดว่าเอ้ย LK กับ DG ตอนนี้คือผลได้ต่างเป็นยังไงแล้วจากที่เราเห็นก็คือ fight ของ LK นี่แข็งมากทำให้ DG แบบสู้แบบไม่ได้รับค่าร้อยเปอร์เซ็นต์
สู้ไม่ได้รับค่าแบบอะไรนะครับยังไงนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เพราะว่าผมที่ผมที่ผมดูมาจาก observe ตอนนี้
นัด fight นัด fight สนามบินมันจะเล่นกันพวกเราปะวะเฮีย
DG อุ้มปั๊บ LK
ไม่ได้หรอบอส fight มันก็
ลองดู
อ๋อ DG ปุ๊บ LK ถึง DG LK ถึง
ใช่ครับ
ทัวร์ทัวร์ทัวร์
โอ้โหรถทัวร์มาแล้วจ้า
นักข่าวครับผมนักข่าวไม่ต้องตกใจฮะ
ลุงไปท้า DG หน่อยดิอยาก fight ใหญ่อ่ะ
นักข่าวเฉยๆครับไม่สามารถรับได้ครับผมครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
ไอ้บาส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 
เออหนุนอุ้มหน่อย
ซี แปด ซี แปด ที่เขาเอามาคืนอยู่ไหนอะฮัลโหล
เออว่าไงก๊อฟ
ไอนีออนมานี่เอ้ยเอาเอาคันดำมาให้กูเอาคันกูอ่ะห้า ห้าสองสองอ่ะคันห้าสองสองอยู่กับใคร เอามาให้กูดิกูจะเอาไปให้หลอด ซี แปด ห้าสองสองอยู่กับใครอ่ะ ซี แปด ดำด้านอ่ะ
ไม่มีไม่มีเลย
ไอ้บาสมายังวะเนี่ย
บอสมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ไปดิไปดิไปดิไปแวะปั๊มก่อนแล้วไปโรงพยาบาล
แป๊บนึงขอขอแจ้ง
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side.